กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งความเข็ม <laughs> วันนี้มีกล่องเข้ามาใหม่นะคะ เป็นกล่อง พับจี Lucky ระยะเวลา สามสิบสอง วันด้วยกัน ชุดที่น่าสนใจนั่นก็เป็นชุดแตรแดงนะ ชุดน้องหมีขี้เหงานะ ชุดน่ารักมากเลยทุกคน มีแบบว่าเล่นสีเล่นไฟกระพุบกระพริบไฟกระพริบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
แล้วก็ชุดนี้นะคะ คุ้นมากเลย เหมือนเคยมาหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมเอามายัดรวมกันอย่างงี้นี่ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นกระทะมีคิวฟีด อุ๊ย น่ารักด้วยนะ คิวฟีดเป็นรูปดอกไม้ Night of Luck แม็กห้าเลเวลนะคะ โย ล็อกโย โอ้โห เฮ้ย มันทำไมมีเอาปืนอัพ เอาของอัพมาใส่สองอันเลยอะ เออ แม็กเลเวลห้าทั้งคู่เลย โอ้ สวย เป็นแบบว่ากีตาร์ โย่ what's up man มี skin รถด้วยนะ อันนี้เคยมาแล้ว เอามายัดนะคะ โอ้ มีกระเป๋าน้องหมีน่ารักมาก โอ้ย อุ้ยแป๊บนึงงามขนาดนะขนาดเนาะเป็นรูปหัวใจ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย skin หมวก อุ้ย skin หมวกเป็นหูแมว อุ้ยมีชุดอีก โอ้ จิ้งจอกน้อย อ้าว ไม่ ไม่ใช่แมวหรอ เป็นจิ้งจอกเหรอ แรคคูน หมีแพนด้า โอ้ น่ารัก โอ้ มีแต่ของน่ารักน่ารัก ปัดโทธโมสั่งโคเตอร์ โอ้ น่ารักขนาด มีท้ายด้วยนะทุกคน ก็เขามีการันตีของม่วง สุ่มครบสิบ ยี่สิบ กับสามสิบ ได้ของชมพูนะคะ การันตีนะอันนี้ ครบห้าสิบกล่องนะ สามารถลุ้นรับของได้หนึ่งชิ้นนะ โอ้ ก็มีตามนี้เลย อันล่างเนี่ย เอาไปไกลๆหน่อยได้ไหม โอเค เดี๋ยวจะมาลองสุ่ม เท่าไหร่เนี่ย มัน โอ้ สิบครั้งแค่ สี่ร้อยห้าสิบ ยู ซี เท่านั้นนะคะ ปิ้ว การันตี อ๋อ ชุดนั้นเป็นชุดสีม่วง โอ้ ได้ครบแล้วนะ หนึ่งชุด การันตีของม่วงนะคะ เป็นหมวกนะ สิบกล่องแรกนะคะ ฮะ อันนี้ไม่ใช่การันตีใช่ไหม โอ้ เหมือนมีแล้วเลยอะ ได้แพนด้า เออ ได้กระทะอัปเกรดมานะคะ พอดีว่าหัวขี้เคยอัพ skin กระทะไปแล้วก็คือไม่อัพ มีเอาไว้แบบว่าเท่ๆเก๋ๆแล้วกัน อันนี้การันตีชิ้นที่สามสิบ อันนี้คาใช่ไหมคาที่อัปเกรดใช่ไหม เอ้าไม่ใช่หรือเปล่า ขอดูแป๊บนึงเหอะ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นคาชมพูนะคะ เดี๋ยว อันที่อยากได้ไม่ออกเลยสักอันน่ะ เนี่ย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 น่ารักมากเลยเนี่ย ไปต่อกัน ไปลุ้นการันตีห้าสิบดีกว่า วิกผมมาแล้วนะคะ ปกติอยู่ที่จะได้วิกผมออกยากมากเลยนะ ห้าสิบ เฮ้ย จิ้งจอกน้อย ได้กี่ชิ้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นการันตีทีหลัง ปัง ฮะ อันนั้นกระทะจะได้เป็นท้ายหนึ่งชิ้นนะคะ ได้ซ้ำเนาะ อู้ เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย เอ๊ะ รอบนี้ รอบนี้ให้ของเยอะแปลกๆ ขำน่าเกลียดอะ กำลังคิดอยู่ว่าอยากได้ชุด ชุดนักเรียน มาแล้ว <coughs> อุ๊ย อู้ กระทะมาสามแล้ว เมื่อกี้ลืมดูว่าตอนแรกกูที่มีท้ายเท่าไหร่ที่จะไม่ได้นะ ฮะ เฮ้ย งง อ่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ส่วนผมแค่หนึ่งร้อยก็พอแล้วมั้ง เกินคุ้ม เฮ้ย ของออกเยอะมาก แล้วคือทุกคนมันสิบกล่องแค่สี่ร้อยห้าสิบ ปกติกล่องลัคกี้มันจะ ห้าร้อยหกสิบ ยู ซี ใช่ไหม อือ แปลกขนาดน่ะ อ่ะ อีกสักห้าสิบกล่องนะ ไปไปไป ให้มันจบจบ แต่จริงๆอ่ะ ก็ได้ของที่อยากได้ครบแล้วนะ เหลือแค่ชุดนี้หรือเปล่ายังไม่ได้อะ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋ายังไม่ได้ เอ้ย ถือมาการันตีก่อน การันตี การันตี <gasps> ได้รถ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ อ่ะ ความหวังฉันพังทลาย เหลือสกินกระเป๋าอ่ะ อยากเอามาใส่กับชุดอัปเกรดอ่ะ แต่ถ้าหวังมากเงี้ย มันไม่ออกหรอกเนาะ ยังไงก็มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ ของมันได้เกือบครบแล้วนะ เหลือแต่ชุดนี้อ่ะ กับกระเป๋าหมีอ่ะ สกินรถมีแล้วอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ ไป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  ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวไปตัดคลิปลง TikTok เอาลงสักร้อยกล่องนี่คือแบบใจฟูมากนะ ของได้เยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอละ HUKEE ไม่ขอไปต่อละ มีแล้ว จะดีใจทำไม เฮ้ย ครบแล้วทุกคน ของครบแล้ว เหลือแต่ชุดแดง ปล่อยแม่ง <laughs> อุ๊ย ขอโทษค่ะ โอเค ตอนนี้ก็สุ่มไปแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องนะคะ ซื้อ ซื้อ ของได้เกือบครบเลย ยกเว้นชุดแดงชุดนี้นะคะ ชุดนี้ได้แล้วนะ อุ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เอ้า อ๋อ ชุดนี้HUKEEไม่มีลืมไปว่านี้มันใน ไอ ดี ใหม่ โอ้ย ชุดนักเรียนก็น่ารัก มีวิกผมด้วยแหละ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดม่วง ชุดม่วงที่ได้มาเนาะ นี่ชุดนี้น้องก็น่ารักมาก ว้าว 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 เป็นไงล่ะ เธอรอบนี้ของจริง <laughs> นี่ skin หมูก็ได้นะ ว่าไป skin กระเป๋า skin กระเป๋า เฮ้ยเฮ้ยผิดอันผิดอันอุ้ยเฮ้ยเอ้ยน่ารักชะมุดเลย ท้ายHUKEEไม่รู้ว่าได้กี่ชิ้นนะ คือ เด้งออก เด้งปืน ปืนซ้ำ สามใช่ไหม กระทะสาม แล้วก็มีท้ายที่ออกมาด้วย ก็คืออย่างต่ำประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าชิ้นปะ เออ ยังไงก็ช่วยนับกันด้วยนะ HUKEE จำไม่ได้ ตอนนี้ก็สุ่มไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องก็ได้ของมาโคตรคุ้มนะคะ เดี๋ยวนะ เราไม่ได้ของรางวัลในแคลนหรอ เออ แค่เนี้ย อ๋อ กระทะมันเป็นของม่วงเนาะ ปืนอัพของม่วง อืม เลยไม่รู้เลยว่าได้กี่กระบอก ขี้เกียจไปวนดูนะคะ ยังไงก็ช่วยHUKEEนับด้วยนะว่าHUKEEได้ท้ายทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ มาคอมเมนต์บอกด้วย <laughs> น่าเกลียดว่ะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า โอ๊ย วันนี้อารมณ์ดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมทายหวยลุ้นดวงนะคะ ก็จะมีเฉลยในวันที่หนึ่ง เวลากี่โมงอะ บ่ายสี่ น่าจะประมาณนั้น แต่หมดระยะเวลากิจกรรมคือบ่ายสอง มีทั้งในเพจ Facebook นะคะ ฮูขี้ฮาบะ Channel แล้วก็ทางของหน้าชุมชน YouTube ด้วย อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะ สามารถเล่นได้ทั้งสองทาง ทายเลขแบบไม่ซ้ำกันได้นะคะ แค่จะต้อง แรงแพลตินัมขึ้นไปนะ